สวัสดีครับผมนายอำเภออุ้มผางครับ ทุเรียนบ้านเปิงเครื่องนะครับเป็นทุเรียนพื้นบ้านที่มีมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับแล้วก็มีทุเรียนพันธุ์ดีหลายๆอย่างนะครับซึ่ง สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเข้าไปส่งเสริม ให้ราษฎรทำการเพาะปลูกในพื้นที่เปลี่ยนยอดพันธุ์ดั้งเดิมเป็นพันธุ์ดีนะครับแล้วในวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับทางเทศบาลตำบลแม่จันนะครับได้จัดงาน ทุเรียนเปิงเครื่องและของดีอำเภออุ้มผางนะครับขึ้นที่โรงเรียน บ้านเปิงเครื่องนะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้องนะครับ และก็นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชมงานในวันนี้นะครับซึ่งจะมีการจำหน่ายทุเรียนนะครับจำหน่ายพืชผักผลไม้ในส่วนของที่บ้านเปิงเครื่องและก็ สินค้าที่ผลิตในอำเภออุ้มผางนะครับคาดว่าก็จะมี คนมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับขอเชิญชวนนะครับ
ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องทุเรียนไหมฮะ
มีค่ะ มีปัญหาเยอะแยะมากมายค่ะ
เรื่องอะไรครับเนี่ย
เรื่องคือทุเรียนเวลาลูกค้าสั่งแล้วไม่มาละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุเรียนแต่เสียบ้างอะไรบ้างต้องกวนแบบเสียเวลามากมาย
อ๋อโดยแก้ปัญหายังไงครับ
แก้ปัญหาก็คือจะทิ้งก็เสียดายเนาะนะคะ ซื้อก็หมดต้องเยอะอะไรเงี้ยเนาะถ้ามาแบบ1,000โลก็คือ1ตังเนาะ
อืม
1,000ละ1ตังก็มันก็หลายตังแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ล้าจริงๆมันก็อยู่ได้ประมาณ3-4
อืม
วันแค่นั้นเลยค่ะทุเรียนพื้นบ้าน
อืม
ยังไงก็แตะค่ะ ถ้าถึงเวลามากกว่านี้เนาะ
อืม
มันก็ต้องแก้ไขไปกวงหรือว่าอะไรบ้างเนาะเอาที่แก้ไขได้ค่ะ
เขาสั่งยังไงครับเนี่ย
ทุเรียนพื้นบ้านใช่ไหมคะ สั่งที่หนึ่งเป็นตังค่ะ
เหรอ
เป็นพังโลค่ะ
แล้วไม่มารับเลยเหรอ
ไม่มาละเลย
เสียหายนะ
เสียหายหมดเลยค่ะ
อืม
ถ่ายตรงนู้นได้เลยค่ะพี่คือว่าอันนั้นมันเป็นทุเรียนที่เสียหายเนาะดูจำได้เลยอันนั้น
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้าน เปิงเครื่องนะครับอำเภอ อุ้มผางจังหวัดตากนะครับชายแดน ไทยเมียนมานะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าที่นี่มี ทุเรียนนะครับ เรามีทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ที่ปลูกมาประมาณสัก200 ปีแล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เนื่องจากว่า พ่อค้านะครับได้มีการ สั่งกับเกษตรกรนะครับ แต่ว่า ไม่มารับทุเรียนนะครับ เนื่องจากว่าสภาพเส้นทาง อาจจะเข้ามาลำบากในช่วงนี้นะครับ ก็ทำให้ทุเรียนเนี่ย สุกแก่เกินไปนะครับ ที่จะรับประทานนะครับทำให้ ลูกเนี่ยนะครับ แตกนะครับ เกษตรกรก็ต้อง นำทุเรียนพวกนี้นะครับ ไปแปรรูปเป็นทุเรียนกวนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการถนอมอาหารนะครับ แล้วก็ ส่งขายนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วก็จะต้องทิ้งทุเรียนนี้ไปเฉยๆนะครับ นี่ก็อยากจะขอนำเรียนกับ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ว่า อำเภออุ้มผางของเรานะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ สูงสุดของจังหวัดตากนะครับ ที่ถ้าเดินทางมาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาจาก อำเภอแม่สอดนะครับ ขึ้นมาถึงอำเภออุ้มผางมาถึงเปิดเครื่องเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ นอกจากที่เรามีน้ำตกนะครับ น้ำตกพีโรซูนะครับ เรายังมีผลไม้มีทุเรียนมีมังคุดนะครับ ซึ่ง รสชาตินะครับทุเรียนหมอนทองที่เนี่ยรสชาติดีนะครับ เส้นใย ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านเปิดเครื่องนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ชายแดน ไทยพม่านะครับนี่ชาวบ้านเปิดเครื่องก็จะ ทำการปลูกทุเรียนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็น ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า มีพ่อค้านะครับ มาสั่งทุเรียนแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามารับ ทุเรียนตามที่สั่งได้นะครับทำให้ ประสบปัญหานะครับ ทุเรียนเก็บไว้หลายวันเนี่ยก็จะ เริ่มสุกเริ่มงอมมากจนไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะครับ เกษตรกรก็จำเป็นจะต้อง นำทุเรียนเหล่านี้นะครับ ไปทำการแปรรูปนะครับโดยทำเป็น ทุเรียนกวนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่เกิดจากการจัดเก็บทุเรียนนะครับ แล้วทำเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะ แก้ไขปัญหาในช่วงนี้ไปก่อนนะครับดังนั้นก็ขอฝากนะครับว่านักท่องเที่ยว นะครับ ผ่านไปผ่านมาอำเภออุ้มผางก็แวะมาอุดหนุนทุเรียนเปิดเครื่องนะครับ ที่บ้านเปิดเครื่องตำบลแม่จันนะครับ ระยะทาง จากบ้านเปิดเครื่องไปอำเภออุ้มผางก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ถนนก็ เป็นถนนลาดยางนะครับ สภาพก็ประมาณ 90% นะครับ สามารถ เดินทางได้สะดวกสบายนะครับ ก็ฝาก ทางนักท่องเที่ยวนะครับ ได้แวะมาให้การอุดหนุนทุเรียนบ้านเปิดเครื่องของเราครับ
ทุเรียนอะไรครับเนี่ย
ค่ะอันนี้ทุเรียนพื้นบ้านนะคะ
พื้นบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วรับเข้ามากิโลเท่าไหร่
5ลูก 200ค่ะ
5 ลูก200
ค่ะ
แล้วขายยังไงครับเนี่ย
ขายหน้าร้าน4ลูก200ค่ะ
4 ลูก200
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ติดตามได้เลยเนาะ
แล้ว ครับ
ทุเรียนพื้นบ้านที่นี่มันเป็นธรรมชาติเนาะ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนนี่คือ ทานได้เลยจับค้าได้เอาลูกเล็กลูกใหญ่
เท่าไหร่คะเนี่ย
กองละ200ค่ะ
โอ้โหไม่แพงเกินไปเหรอเนี่ย
5ลูก200ไม่แพงค่ะของพื้นบ้านธรรมชาติเนาะอันนี้อยู่ที่5ลูก200อยู่แล้วค่ะ ลูกเล็กเนาะถ้าลูกใหญ่ก็อยู่ที่4ลูก200ถ้าสนใจซื้อได้เลยเนาะเนี่ยของพวกนี้มันเป็นธรรมชาติหมดเลยค่ะ
เอาไหมเอาไหม
พื้นบ้านเนาะ
ไม่เอาเหรอ